โอ้โห เสียงอย่างนี้นะครับโอ้โห บอกได้เลยว่าสุดจริงนะครับสำหรับเจ้า AX8 ตัวนี้ นี่เลยเห็นไหมครับ นะฮะตรงนี้นะครับนะเรียกว่าสุดจริงๆนะครับสุดจริงๆเลยนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ นะครับมีอะไรย่างบ้างนะตรงนี้นะมี delay reverb นะครับแล้วก็มี cabinet ด้วย อันนี้คือเสียงบายพาส อันนี้ใส่ cabinet ไป บอกได้เลยว่าเป็น multi effect เรียกว่าโอ้โหรุ่นใหญ่ระดับศิลปินใช้ระดับโลกใช้นะครับในระดับเมืองไทยนี่เห็นกันเพียบเลยนะครับนะโอ้โหหลายๆวงเลยน้องๆวงกลมก็ใช้นี่นี่เลยนะครับนะคือหลายๆคนนะใช้หมดนะครับเพราะว่าตัวนี้มันค่อนข้างจะดีมากๆ AX8 ก็คือ Amp Modeling นะครับบวก Multi Effect นี่เลยครับชื่อเขาเลยนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าแจ๋วแจ่มจบตัวนี้นะครับใส่ reverb ได้เลยทันที ใส่ delay ได้เลย set up เสียงให้พร้อมนะครับ set up เสียงให้พร้อมใช้งานเลยตัวนี้นะบอกได้เลยว่าแจ๋วมากๆใส่คอรัสเข้าไปหน่อย โอ้โห อ้าวว่า เสียงแอมละเอียดมากๆ คือเราไม่รู้สึกว่าเรารีวิวอยู่เลยนะครับมาอย่างที่บอกไปกีตาร์ได้เอฟเฟกต์ได้เนี่ยนะครับ sound ได้มันทำให้เราอยากเล่นแล้วเล่นจนเพลินนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับนี่คือข้อเสียของมันเลย <laughs> ไม่ใช่นี่คือข้อดีนะครับนะคือเล่นจนเพลินเล่นไม่รู้จักเวลาเวลาเลยนะครับคืออยากจะเล่นนะเข้าใจไหมเพราะว่าคือ sound มันดีอะสมมติ sound กีตาร์คุณเป็นอย่างเงี้ย นี่อย่างเงี้ยนะครับโหใส่ delay หน่อย นี่อย่างเงี้ยนะครับคือมันอยากจะเล่นนะครับนะมันทำให้เวลาเราแบบเอออยากฝึกกีตาร์หรืออยากจะมีผลงานเพลงของตัวเองหรือว่าอยากจะเล่นอยากจะฝึกให้มันเก่งกว่าเดิมเนี่ย sound มันต้องได้ก่อน feeling กีตาร์มันต้องได้ก่อนนี่แหละนี่คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะครับนะ บางทีบางท่านได้บอกซื้อกับใครก็ได้นะครับผมบอกได้เลยไม่เหมือนกันครับนะคุณยังไม่เจอมืออาชีพนะถ้าคุณเจอมืออาชีพนี่แบบนี้นะครับนะคุณเจอมืออาชีพแน่นอนเราปรับเสียงเรา set up โดยกีตาร์ระดับโลกตัวนี้บอกได้เลยนะครับเป็นมือสองของระดับโลก backup หรือจะเป็น ยู เอส เอ เลยตัวนี้นะครับทอมเบริสันตัวนี้นะครับ เก่าแต่เก่ามากๆนะครับเป็น drop top เลยตัวนี้นะครับเป็นไมโครอะเป็นไมโครอะไม่ใช่ drop top นะโทษทีพูดผิดพูดผิดจำทอมมานะครับ จำทอมอีกตัวอันนี้เป็นไมโครอะนี่เลยนะ frame จัดๆอย่างนี้เลยนะแล้วก็เสียบเข้าตัวนี้เลย เอ เอ็กซ์ แปด แล้วก็เสียบเข้าหน้าตู้ Marshall นี่นะครับแล้วคือเรามีรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ไว้ให้ทุกท่านเนี่ยได้ชมได้สัมผัสเสียงนะครับนี่เลยนะครับนี่คือ เรามีเขาเรียกว่าของจริงๆเนี่ยนะครับมันสามารถจะทำให้ sound เนี่ยนะครับมันเหมือนระดับโลกได้เลยสบายๆเลยนะครับเอ้า ใช่ไหม คือเราไม่ได้คุยอย่างเดียวไงเราพูดแล้วเราทำให้เห็นถูกไหมอ่าอันนี้เขาไม่เรียกขี้คุยนะครับแต่ถ้าขี้คุยเนี่ยนะครับคือคุยไม่มีของแล้วก็ทำไม่เห็นด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้นนะผมกล้าพูดได้เลย multi ทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่อะไรอย่างนี้ปรับให้เสียงออกมาดีได้นะครับไม่มีแห้งไม่มีกรอบนะกีตาร์ก็เหมือนกันไม่มีแห้งไม่มีกรอบนะครับที่หรือที่มันแห้งมันกรอบไม่อยู่ที่คนครับถ้าคนปรับเป็น อะไรทุกอย่างนะครับ หลายๆคนเนี่ยจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่จัมโบ้เล่นกีตาร์เล่นอะไร ก็ปรับออกมาดี ปรับออกมาเสียงเหมือนอย่างนี้เห็นไหมนี่แหละครับนี่คือผมต้องการจะสื่อตรงนี้เลย ให้คุณเห็นชัดๆไปเลยว่ามันไม่ได้อยู่ที่ของมันอยู่ที่คนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นถ้าคนเป็นเนี่ยปรับอะไรมันก็ปรับได้เป็นเสียงแบบนี้ แต่ถ้าคุณให้คนไม่เป็นมาปรับนะครับ ก็ไม่ได้อย่างนี้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่คนนะครับ ของมันมีส่วนแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คนจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าของมันวางอยู่เฉยๆมันไม่มีทางดังได้ถูกไหมอ่านอกจากคนจะไปเล่นถูกไหมฮะอ่านี่ครับมันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ user ผู้ใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาเยอะๆพวกนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับ บางทีบางท่านบอกโอ้ยอันเนี้ยเสียงบางอุ้ยเสียงแห้งเสียงกรอบลองมาแล้ว ลองยังไงคุณยังไม่เจอมืออาชีพสิถูกป่ะเออถ้าคุณเจอมืออาชีพอย่างผมเนี่ย ผมสามารถจะปรับเปลี่ยน sound ให้คุณได้ทุกเอฟเฟกต์ คุณส่งมาได้เลยนะครับ หลายๆคนเนี่ยนะครับมี inbox เข้ามาถามเรื่อง sound คุณพี่ปรับอันนี้ปรับไงนี่ปรับยังไงพี่ผมใช้รุ่นนี้อยู่ทำไมปรับไม่เหมือนพี่เลยนะ เห็นไหม นี่นะครับนี่คือคุณยังไม่เจอมืออาชีพถ้าคุณเจอมืออาชีพแบบผมเนี่ยนะครับ เรามีก็เรียกว่าอุปกรณ์เนี่ยนะครับนะที่เรียกว่ามาตรฐานระดับโลกเลยก็ว่าได้เนาะเออนะ อ้าวโอเคครับผมนะโอ้โหนี่จะมาคุยหรือว่าจะมารีวิวเอฟเฟกต์เนี่ย <laughs> อ่ะต่อมาเป็นเสียงไดนะเมื่อกี้เสียง amp ไปแล้วนะเสียงได อ่ะจะเข้าไปดูว่าเป็นไดของอะไร นะเป็นของอะไรอ่ะรีรีชูอะไรสักอย่าง โอ้โหแม่เจ้า บอกได้เลยว่าไม่ธรรมดาตัวนี้นะครับบอกได้เลย เด็ดมากๆเด็ดมากๆเดี๋ยวลองเพิ่มไดดูลองเพิ่มไดดูนะมันแจ๋งเลย นะแตกเลย เห็นไหมทำให้ดูได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนะ แน่นอนเลยตัวนี้นะบอกตรงว่าคือจริงๆไม่ได้อยากจะคุยอะไรเลยคือมีตังจัดไปเล่นเนี่ยมันโคตรคุ้มเลยจริงๆครับผมบอกได้เลยเป็น multi รุ่นใหญ่เลยนะครับไม่ใช่รุ่นเล็กเลยรุ่นใหญ่เลยนะครับนะรุ่นนี้นะครับเขาปล่อยกันนะที่เขาปล่อยกันนะ สี่สิบผมเห็นเคยสี่สิบห้า สี่สิบนะครับประมาณนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่คนร้อนไม่ร้อนอะไรเขาปล่อยกันนะ รุ่นนี้นะครับโอ้โหแพงนะไม่ให้ถูกๆครับ เสียงดีขนาดนี้นะครับ ใช้ได้เลยล่ะ อ่ามาฟังแบบว่า ที แปดศูนย์แปด โอ ดี บ้าง เนี่ยดูเสียงดิ คุณสามารถจะปรับโทนได้อีกอ่ะสมมติคุณจะปรับโทนมันแหลมๆขึ้นหน่อย อ้อ อ่ะปรับอีก ว้าว ไม่ธรรมดา ว้าวเหมือน โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าสุดจริง นะครับจัดไปเถอะมีตังค์คุ้มจริงๆ คุ้มจริงๆนะบอกได้เลยนะคุณซื้อไปนะโอ้โหยังไงก็คุ้มอ่ะยังไงคุณก็เล่นได้ออกมาดีอ่ะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเหมาะกับการต่อหน้าตู้อยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็มี cab sim ในตัวมี cab ในตัวอะไรเงี้ยโอ้โหต่อ เอ็กซ์ แอล อาร์ ออกซ้ายขวามีการต่อแบบอะไรเนี่ย อ๋อ pedal มี send return นะมีอ่า MIDI ควบคุมได้อีกโอ้โห จะจบไปไหนนี้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดาบอกได้เลยว่าตัวนี้บอกไม่ธรรมดาจริงๆนะครับนะ อ่ะโอเค จัดไปใครอยากได้ตัวนี้จัดไปครับ